สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่น ดี วี ดี ยี่ห้อ Pioneer นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ PIONEER DVD PLAYER DV สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เค นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับเป็นชื่อรุ่นนะครับคุณผู้ชมครับ PIONEER DVD PLAYER DV สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เค นะครับมี ปุ่มกด play นะครับปุ่มกด stop แล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้แล้วตัวนี้เล่นคาราโอเกะได้ด้วยนะครับมีช่องเสียบไมค์ให้หนึ่งช่องแล้วก็ช่อง volume ไมค์หนึ่งช่องนะครับ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมี เอ วี เหลืองแดงขาวนะครับแล้วก็มี Coaxial นะครับในการต่อสัญญาณเสียง digital out นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับรีโมทนะครับฝารางฐานรีโมทหายนะครับไม่มีผลกับการใช้งานนะครับเอาละครับเปิดเครื่องเลยนะครับทำการทดสอบเลยนะครับคุณผู้ชมครับมีตัวหนังสือคำว่า on ขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เปิดเครื่องขึ้นมามีโลโก้ของ Pioneer ขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบกันนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เปิดเครื่องขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเข้าสู่เมนูดูนะครับว่าเขามี เมนู เขาเซตอะไรไว้ดีหรือยังนะครับผมจะดูนะครับเสียง มีเสียงเขา Equalizer อะไรเสียง ดี อาร์ เสียงสนทนา เสียงสนทนาก็ เปิดไว้สูงเลยนะครับมันจะได้ยินนะครับคุณผู้ชมมันจะ เขาเรียกอะไรครับมันจะได้ยินเสียงชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าสูงเลยนะครับแล้วทีนี้ก็ไหนขึ้นไปดูเสียง ดี ซี อาร์ ปิด Equalizer ปิดนะครับ Sound Equalizer Sound Equalizer มาดูซิเสียง อ่า เดี๋ยวนะครับจอ แสงมันสะท้อนนะครับผมจะดูว่า สูงหรืออะไรนะครับ Equalizer นะครับ การตั้งค่าเสียงนะครับอันนี้ อ่าหรือจะปิดก็ได้นะครับ Equalizer เราก็ปิดได้นะครับคุณผู้ชมก็ ก็กดปิดได้นะครับแล้วก็กด Return ออกมาเอาละครับ เดี๋ยวอันดับแรกเลยผมจะทำการทดสอบนะครับทดสอบลองเล่นแผ่นนะครับเป็น แผ่นแรกที่จะทำการทดสอบก็คือแผ่น ซี ดี Audio ก็แล้วกันนะครับไล่ไปจาก ซี ดี Audio แล้วก็ไปที่ อ่า เอ็ม พี สาม นะครับในรีโมทไม่มีปุ่ม ให้กดถาดออกนะครับ Open หรือ Close ถาดไม่มีนะครับในในรีโมทไม่มี ปุ่มเปิดถาดออกเพราะฉะนั้นเราเปิดเองตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดเองกดตรงนี้ออกนะครับเอาละครับ ทดสอบการเล่นแผ่น ซี ดี Audio นะครับคุณผู้ชม โอ้เสียงดีทีเดียวครับ อ่ะกด next นะครับเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ครับคุณผู้ชมครับ ผมใช้ลำโพงนะครับดังดีทีเดียวครับตัวนี้ ผมใช้ ไอ้ลำโพงนะครับในการต่อนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ อ่าเดี๋ยวจะลองลองกด play เพลงที่เท่าไหร่ครับลองใหม่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ อ่านี่ครับ เสียงดีมากครับ โอ้โห Pioneer เสียงสุดยอดครับ อ่ะพอนะครับเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์โอ้โห เสียงนี้สุดยอดเหลือเกินครับ Pioneer เสียงดังฟังชัดจริงๆผมต่อด้วยลำโพงเล็กๆตรงนั้นนะครับคุณผู้ชม Pioneer นี้เสียงดีจริงๆครับคุณผู้ชมครับไว้ใจได้เลยครับอ่ะต่อไปเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นแผ่น ซี ดี Audio นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ลองแผ่น เอ็ม พี สาม นะครับมันก็กำลังอ่านข้อมูลอยู่นะครับคุณผู้ชมอ่ะมาแล้วครับ เอ็ม พี สาม เราก็กดปุ่ม play ได้เลยนะครับ เอ็ม พี สาม นะครับ
Boys.
นี่ครับ
Boys.
โอ้โหเสียงดีเลยครับ อ่าพอนะครับเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ครับคุณผู้ชม ให้ฟังพอรู้ว่ามันอ่านแผ่นก็พอแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นภาพยนตร์นะให้ฟังได้ นานนิดหนึ่งได้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าทีนี้ก็มาแผ่น วี ซี ดี ครับคุณผู้ชมครับ วี ซี ดี นะครับ แผ่น วี ซี ดี ครับ แผ่น วี ซี ดี ครับคุณผู้ชมทีนี้ กำลังอ่านข้อมูลอยู่นะครับคุณผู้ชมครับแผ่น วี ซี ดี นะครับทีนี้ นี่ครับกำลังขึ้นกำลังอ่านข้อมูลอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ามาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ว่าไง เดี๋ยวโต้พูด
นี่ครับมาแล้วครับ
รู้เบอร์ฉันได้ไง จากคนในคุกอะ แกออกมาแล้วนี่ ฉันอยู่โรงงานร้าง
แหมอ่านแผ่นดีทีเดียวครับภาพชัดทีเดียวครับ
โทรหาใคร แกต้องการอะไร ฉันอยู่กับตำรวจ มีข้อเสนอให้ ฉันจะส่งแคทูไป
อ่ะเดี๋ยวลองแผ่น ดี วี ดี นะครับทีนี้อันนี้ วี ซี ดี นะครับคุณผู้ชมครับ ลอง ซี ดี Audio แล้วก็ เอ็ม พี สาม แล้วก็ วี ซี ดี ผ่านไปทีนี้มาลองแผ่น ดี วี ดี นะครับสำหรับเจ้า เครื่องเล่น ดี วี ดี Pioneer ตัวนี้นะครับนี่คือ Pioneer DVD Player ดี วี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เค นะครับคุณผู้ชมครับ แหมตามแบบฉบับของ Pioneer เขานะครับอ่านแผ่นดีทีเดียวครับเสียงดังฟังชัดเลยครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับอ่านแผ่นดีนะครับ แล้วก็เสียงดังฟังชัดทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมาแล้วครับ แม่สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ